ยันไม่ได้ขู่ทำร้ายลูกสาว เมรี ลูกสาว ปูพงษ์สิทธิ์ โต้กลับเดือด แอมมี่ The Bottom Blues ยันไม่ได้ขู่ทำร้ายลูกสาวแอมมี่แฉซ้ำถูกทำร้ายร่างกาย หลังจากที่แอมมี่ The Bottom Blues ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงประเด็นทำแฟนเก่าน้องเมรีลูกสาวปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ท้องและไม่ยอมรับผิดชอบ โดยระบุว่า ผมเลิกกับเมรีก่อนหน้าที่จะรู้เรื่องตั้งท้องหรือก่อนที่เขาจะไปตรวจครรภ์แรก เริ่มที่ทราบข่าว ผมแสดงการรับผิดชอบ และขอคุยถึงการวางแผนการฝากครรภ์ทันทีไม่ต่ำกว่า 3 ครั้งที่ผมขอคุยเรื่องนี้ ส่วนเหตุผลที่ผมขอเลิกก่อนหน้านี้มี 3 เหตุผลหลัก ดังนี้ 1. เรื่องการขู่ทำร้ายลูกสาวผม 2. เรื่องใส่ความผมกับค่ายต้นสังกัด 3. การแฉในรอบแรกที่เขายอมรับในภายหลังว่าเป็นคนสร้างข่าวเอง และรู้จักกับนักข่าว และเพจเจ้าของต้นเรื่อง ผมมีหลักฐานทั้งแชททั้งหมดพยานบุคคล และ CCTV จะเปิดเผยทั้งหมดในวันพรุ่งนี้ ต่อมาเมรี่ก็ได้โพสต์ Facebook พร้อมเผยแชทที่คุยกับแอมมี่ โดยระบุข้อความว่าตัวอย่างการลงแชทที่ถูกต้องแชทข้อความวันที่ตั้งใจไปแจ้งเขาถึงบ้านว่าตรวจขึ้น2 ขีดแล้วเขาไม่ยอมออกมา แล้วบอกจะเอาตำรวจมาไล่เมย์สุดท้ายเมย์กลับบ้านแล้วส่งข้อความตามนี้ ทั้งนี้ในแชทจะเห็นว่าแอมมี่ใช้คำว่ากูมึง ส่วนทางแชทของเมรี่ก็ได้อธิบายเรื่องที่ข่มขู่ลูกกับเรื่องจะเอาเข้าคุกว่าเป็นเพราะอารมณ์ไม่ได้จะทำจริงๆ ส่วนเรื่องต้นสังกัดก็เคลียร์ให้แล้ว นอกจากนี้เมรี่ยังบอกอีกว่าตอนแรกก็ว่าจะคุยดีๆ แต่ถ้าลูกเกิดมามีพ่อที่เกลียดเขาขนาดนี้เมย์ก็สงสารลูก ซึ่งแอมมี่ก็ตอบกลับไปว่า ไม่ควรมีเด็กที่เกิดจากมึง นอกจากนี้เมรี่คัมภีร์ได้ออกมาไลฟ์สดผ่านทาง TikTok โดยระบุว่าเรื่องที่ทำร้ายลูกสาวเขาตอนนั้นแค่บอกว่า จะบอกลูกคุณว่าคุณทำอะไรบ้าง ไม่คิดขู่ทำร้ายที่พูด ไม่ได้คิดจะทำจริงแค่ปากเก่งเท่านั้น ยอมรับว่าพูดด้วยอารมณ์เพราะไม่ได้สนิทกับลูกของเขาส่วนเรื่องใส่ความไม่ได้ใส่ความอะไรเลยสำหรับเรื่องที่แฉเมรี่เผยว่าไม่ได้เรียกว่าแฉก็แค่โพสต์ Facebook ตามปกติ ส่วนเรื่องที่รู้จักกับเพจก็เพราะรอบไกลถึงได้รู้จักกับเพจ ซึ่งรู้จักแค่ไม่กี่เพจ ส่วนเพจอื่นๆเมย์ไม่รู้จักสำหรับประเด็น CCTV รอบแรกเป็นตอนที่รอหน้าบ้าน เพื่อให้เขาได้ดูผลตรวจ2 ขีด ซึ่งตอนนั้นมันมีกระดาษอยู่ในรถเป็นภาพวาดของเขาก็เลยโยนเข้าไปในบ้านเท่านั้นเอง และก่อนจะไปก็แค่เปิดกระจก และตะโกนด่า ส่วนอีกครั้งก็ตอนที่อัลตราซาวด์ก็เขาบอกให้เราไปรอเราก็เลยไปรอเขาและตอนสุดท้าย เป็นตอนที่เมย์เอาไวน์ไปให้แม่เขาแต่สุดท้ายเมย์ก็ไม่ได้เข้าไปก็วางไว้หน้าบ้านแทน ส่วนเรื่องที่เขาไล่ให้ไปตรวจอัลตราซาวด์เขาบอกแค่ว่าก็ให้ครบ 9 เดือนก่อนค่อยเอาไปเลี้ยงสำหรับเรื่องการตรวจเลือดหมอเข้าให้เอาเลือดผู้ชายมาตรวจ ตอนนั้นเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องว่าต้องยังไงก็เลยทำทุกทางให้คนรอบข้างไปขอเลือดมาตรวจแต่ไม่ได้ขอให้กลับมา สุดท้ายเขาก็ไม่ได้ติดต่อกลับมาเลยก็เลยให้เพื่อนสนิทติดต่อไปเขาก็เลยติดต่อกลับมาวันที่เป็นข่าว และคุยกัน ซึ่งส่วนมากเรื่องที่คุยก็เป็นเรื่องข่าว และคุยเรื่องลูกน้อยมากสุดท้าย ก็เลยบล็อกเบอร์ไปพอวันต่อมาก็ unblock เพราะเพื่อนสนิทเขาโทรมาบอกว่าจะขอเบอร์พ่อเรา ส่วนกับพ่อเรายังไม่คุยกับพ่อเลยตอนนี้พ่อก็คงนั่งตั้งสติอยู่ก็ได้ส่งข้อความหาพ่อแล้วบอกว่าขอโทษและบอกพ่อว่ารักพ่อมากแค่ไหนรู้ว่าพ่อก็คงโกรธเพราะทำให้พ่อเสียใจแต่จริงๆวันนี้พ่อก็โทรหาแม่แล้วแต่ไม่รู้คุยอะไรกันบ้างเมย์ยังไม่ได้คุยเลยแต่พ่อกับแม่ก็คงอดทนระดับหนึ่งแหละที่อยู่นิ่งขนาดนี้ สำหรับเรื่องที่เมย์บอกเขาว่าจะทำก็คืออย่างที่บอกจะบอกลูกเขาว่าเขาทำอะไรบ้างแต่ก็ไม่ได้ทำอีกเรื่องก็จะแจ้งความเรื่องทำร้ายร่างกายก็หลายอย่างทั้งตบกระชากผมลากไปกับพื้นนั่งกับพื้นก็ถีบลงมือหลายอย่างแต่แค่ไม่ใช้อาวุธแค่นั้น